วันนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวของศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันของอุเทนถวาย เดินขบวนกันนะ จำนวนเนี่ยกว่า 2,000 คน
ค่ะ
เพื่อที่จะคัดค้านนะกรณีการ ที่ที่ดินเนี่ยจะต้องกลับไปสู่การบริหารของจุฬา
อือฮึ
นะ แล้วทางอุเทนเนี่ยต้องย้ายสถาบันออกไป นะที่อื่นนะ
อืม
นี่คือริ้วขบวนที่เขาเดินกันวันนี้นะครับ
ค่ะ
เนี่ยเริ่มจากสโมสรนักศึกษา นะ ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายครับ นี่คือกลุ่มที่มาแสดงออกกันวันนี้นัดหมายกันทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ
แล้วเดินไปไหนฮะก็มีการเดินไปที่ สำนักงาน ทรัพย์สินจุฬา
อืม
นะเพื่อเรียกร้อง นะเรื่องการจัดการที่ดินเนี่ยนะ แล้วในระหว่างเดินฮะ ก็มีคนถ่ายภาพนะแล้วก็เอาไปลงคลิปเป็น TikTok ด้วยนะ นั่นก็คือประเด็นที่มีการชูเนี่ย
สำเร็จมันก็ช่วยไม่ได้นี่
ฮะ ก็คือชูเรื่อง นะฮะ เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวดูภาพอีกครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อสักครู่นี้ เนี่ยเป็นทรัพย์สินของส่วนพระมหากษัตริย์ เห็นไหม นะก็หยิบเอาประเด็นนี้มาชูด้วย
อืม
นะว่าพระราชทานให้แก่เรื่องการศึกษานะจุฬาอย่าเอาไปทำเป็นพื้นที่พาณิชย์
ค่ะ
นะนี่ แล้วหลังจากนั้น ก็ได้มีการ ไปที่สำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬานะฮะยื่นหนังสือแสดงความจำนงคัดค้านการย้ายวิทยาเขตอุเทนถวายออกจากพื้นที่ นะ แล้วก็มีการตั้งโต๊ะแถลงการ นะฮะ แล้วก็มีคลิปนะ อีกคลิปหนึ่งซึ่งเป็น
ทำการเรียก
ช่วงที่มีการอ่านแถลงฮะ
พระบาทสมเด็จ
แล้วเปิดเผยว่า นะ
เจ้าอยู่
มีการถวายฎีกาขอที่ดินคืน
บรมราช
นะคือหยิบประเด็นนี้มาเคลื่อนไหวด้วยนะฮะ
ค่ะ
อันหนึ่ง ชาวอุเทนถวายจึงมีความจำเป็น โดยทำการเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยในประเด็นนี้ด้วยอันหนึ่งเพื่อบรรเทาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชาวอุเทนถวายขอให้ท่านทาง
คือประเด็นนี้ เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนนะครับ
ผู้บริหารสำนักงาน
ก่อนหน้านี้มีการต่อสู้คดีตามกระบวนการศาลปกติไปแล้ว จนถึงที่สุดแล้ว
ค่ะ
แต่การเลือกหยิบวิธีนี้มาถวายฎีกาเนี่ย อันนี้สุ่มเสี่ยงที่จะถูกมองว่าเป็นการกดดันหรือไม่
อืม
นะอันนี้เป็นประเด็นละเอียดอ่อน แต่หยิบมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้นะ แล้วหลังจากนั้นก็เดินทางนะไปยื่นหนังสือให้รัฐมนตรีอว.ฮะ
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษานะครับ ก็คือคุณศุภมาส อิศรภักดีนะ ท่านรัฐมนตรีได้ออกมารับหนังสือด้วยตนเองนะครับ นะแล้วหลังจากนั้นก็ไปนั่งหารือกัน นะ ได้มีการออกมารับหนังสือด้วยตนเอง นะ โดยที่ ประชุมหารือกับตัวแทนสมาคมศิษย์เก่าและนักศึกษาอุเทนถวายฮะ ก็ใช้เวลาประมาณ20 นาทีนะอันนี้ออกมารับหนังสือก็คือรับอยู่ในห้องนี้นะฮะ นี่ครับอันนี้ท่านรัฐมนตรีมาด้วยตัวเอง นะแล้วหลังจากรับฟังกันแล้ว นะรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์นะครับ นะเดี๋ยวเราไปฟังหลังการหารือกันนะครับ
ดิฉันใน ฐานะของรัฐมนตรีนะคะก็รับฟังนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทางประชาคมเขาอยากจะให้ เราออกมา ยืนยันนะคะไม่ถึงตัวรัฐมนตรีเองนะคะออกมายืนยันว่า ปีหนึ่งเนี่ยทางอุเทนถวายยังเปิดรับอยู่นะคะซึ่งเขากังวลเรื่องนี้นะคะเพราะว่าข่าวมันออกไปว่าปิดรับแล้วจริงๆเปิดรับอยู่นะคะเพียงแต่ว่าทางมทรตะวันออก ซึ่งอุเทนถวายก็เป็นวิทยาเขตอยู่ในนั้นเนี่ยมทรตะวันออกเขาก็จะมีแผนจัดการศึกษาของเขานะคะว่าปีหนึ่งเนี่ยจะมีระบบจัดการศึกษาแบบไหนนะคะก็เป็นอีก เป็นระบบภายในของเขานะคะซึ่งเราก็ได้บอกไปแล้วว่าไม่ต้องห่วงเพราะจริงๆกระทรวงอวเนี่ยก็เหมือนแม่นะคะมีหน้าที่ดูแลลูกเขาก็เหมือนลูกนะคะก็มีหน้าที่ที่ต้องดูแลให้เกิดความสงบเรียบร้อยนะคะว่าแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนอกจากเราจะยึดหลักเรื่องของ กฎหมายแล้วนะคะเราก็ต้องยึดหลักมิติทางสังคมด้วยนะคะเพื่อให้สังคม มีความสงบมีความสุขแล้วก็ มี ให้เกิดข้อขัดแย้งให้น้อยที่สุดนะคะค่ะซึ่งเราก็
อันนี้คือประเด็นเรื่องของการรับนักศึกษาชั้นปีที่1นะคะซึ่งเป็นนักศึกษาใหม่ส่วนประเด็นเรื่องของการจะย้ายวิทยาเขตอุเทนถวายออกไปจากพื้นที่เดิมหรือไม่เดี๋ยวไปฟังประเด็นนี้จากท่านรัฐมนตรีนะคะ
จริงๆที่เคยคุยกันมาจริงๆเราไม่ได้คุยกันครั้งแรกนะคะกับอวกับทางอุเทนเนี่ยได้คุยกันกับอธิการบดีหลายครั้งแล้วนะคะทางเขาก็มีแผนที่จะนำเข้าสู่สภามหาวิทยาลัยเหมือนที่เราได้ให้สัมภาษณ์คราวที่แล้วนะคะเพื่อที่จะเราอวก็จะรอแผนนะคะว่าเขามีแผนที่จะย้ายหรือว่าขยับขยาย ไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างสถานที่ยังไงงบประมาณยังไงนะคะก็รอฟังอยู่ค่ะทางอวค่ะ จริงๆที่เคย
ส่วนทางด้านของตัวแทนสโมสรนักศึกษาอุเทนถวายนะคะวันนี้ก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่คุยกับท่านรัฐมนตรีเนี่ยภาพรวมก็เป็นไปในทิศทางที่น่าพอใจนะคะ
ก่อนหน้านี้ครับได้มีข่าวที่ผิดพลาดออกไปว่าเราเนี่ย ปิดรับนักศึกษาและก็จะย้ายไปเรียนที่วิทยาเขตอื่น แต่ก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่าอุเทนถวายจะเปิดเรียนการเรียนการสอนที่เดิมครับ ใช่ครับ ย้ายตอนนี้ก็คือยังสู้ต่อไปครับ ใช่ครับ แนวโน้มตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าท่านก็จะให้ความสนับสนุนต่อไปครับแล้วก็จะมีการเรียกประชุมของทุกภาคส่วนอีกทีหนึ่งครับ ถูกต้องครับ อันนี้เราต้องรอดูต่อครับยังไม่มีใครตอบได้ครับ ครับต้องรอดูครับ
นี่นะคะอันนี้คือบรรยากาศตอนที่คุยกับท่านรัฐมนตรีที่กระทรวงอวนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าหลังจากที่ไปคุยกับท่านรัฐมนตรีที่อวแล้วเนี่ยบางส่วนนะคะได้ไปยื่นหนังสือต่อที่รัฐสภาด้วยนะคะก็มีบางส่วนที่ไปยื่นหนังสือต่อคุณวันมูฮัมหมัดนอมัทาค่ะก็นำไปโดยศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะคะรวมไปถึงครูอาจารย์ของอุเทนถวายนี่แหละสาระสำคัญก็คือต้องการยื่นให้ทางรัฐสภาเนี่ยนะคะมีการทบทวนพระราชบัญญัติหรือว่าพรบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปี
ครับ
2551 นะคะวันนี้ก็ไปยื่น
ครับ
โดยมีตัวแทนจากทางสภานะคะคุณเจตอนุกูลโภคาค่ะลงมารับเรื่องเอาไว้เรียบร้อย
ครับ
ในขณะที่ท่านนายกรัฐมนตรีเองนะคะวันนี้ก็รับทราบเรื่องนี้แล้วก็บอกว่ากันไปตามกฎหมายเพราะว่าตอนนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีอวเองก็มีการสั่งการให้เข้าไปดูแลเรื่องที่เกิดขึ้นเรียบร้อยลองไปฟังจากท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
ครับก็ต้องรับฟังครับมีการตั้งคณะกรรมการเข้ามาแล้วนะครับโดยที่ท่านรัฐมนตรีอวก็จะแถลงบ่ายนี้นะครับก็ต้องรับฟังความคิดเห็นนะครับทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายครับแต่ว่าการที่ได้รับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายก็มีส่วนสำคัญนะครับรัฐมนตรีอวจะเป็นคนแถลงรายละเอียดในบ่ายนี้นะครับ
ยืนยันว่าไปตามกฎหมายนะคะ
ซึ่งถ้าว่าไปตามกฎหมายเนี่ยวันนี้ Manager Infographic ได้สรุปไทม์ไลน์นะครับ ก่อนที่จะมาถึงวันนี้ ที่ต้องย้ายอุเทนถวายออกจากพื้นที่ของจุฬาเนี่ย ตั้งแต่พ.ศ. 2478 นั่นคือการทำสัญญาเช่าพื้นที่ของจุฬา 68 ปี
ค่ะ
ปี 2546 ครบกำหนดจุฬาไม่ต่อสัญญาและทำบันทึกข้อตกลงส่งมอบพื้นที่คืนภายในกันยายนปี 2548 พอถึงปี 2548 ทำบันทึกข้อตกลงอีกครั้ง ให้อุเทนถวายย้ายไปก่อสร้างที่จังหวัดสมุทรปราการ แต่ก็ไม่มีการไปย้ายออกไปที่สมุทรปราการ แล้วหลังจากนั้นปี 50 สำนักงานอัยการสูงสุดตั้งคณะกรรมการชี้ขาดยุติข้อพิพาทฮะ แล้วก็ปี 2552 มีมติชี้ขาดให้อุเทนถวายขนย้ายทรัพย์สินและคืนพื้นที่ให้จุฬา แล้วชำระค่าเสียหายด้วย นะจนกว่าจะส่งมอบพื้นที่เสร็จ ปี 2556 อุเทนถวายยื่นฟ้องศาลปกครองกลาง แต่ศาลยกฟ้องระบุว่าจุฬาคือผู้ถือกรรมสิทธิ์ในที่ดิน แล้วก็ระบุว่ามติของกยพ.ชอบด้วยกฎหมายแล้ว ปี 2565 เดือนธันวาคมศาลปกครองสูงสุดตัดสิน ให้อุเทนถวายย้ายออกจากพื้นที่และต้องดำเนินการภายใน 60 วัน
อืม
2565 นะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้น 30 ตุลาคม 2566 นักศึกษาอุเทนถวายศิษย์ปัจจุบันนะรวมตัวกันคัดค้าน การย้ายออกจากพื้นที่นะเมื่อปีที่แล้วปลายปี
อืม
แล้วกระทั่งปัจจุบันล่าสุดฮะ 27 กุมภาพันธ์วันนี้กลุ่มตัวแทนศิษย์เก่า นัดรวมพลแสดงจุดยืนคัดค้านการย้ายออกจากพื้นที่ตามคำสั่งของศาล นั่นเป็นที่มาที่ไปนะฮะถ้าว่ากันตามกฎหมาย
ค่ะ
แล้วทีนี้ประเด็นแน่นอนความผูกพันนะความรู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเป็นสถานที่ที่เคยอยู่เคยเรียนนะแต่ทีนี้จะจัดการอย่างไร
ค่ะ
ถ้าไม่ทำตามคำสั่งศาล
อืม
นะ อันนี้ต้องรอดูว่าจะคลี่คลายได้อย่างไร
ค่ะ
นะ สิ่งสำคัญก็คือการพูดคุยทำความเข้าใจซึ่งรัฐมนตรีอว.ก่อนหน้านี้ได้พูดคุยกับทั้งสองฝ่าย
อืม
รัฐมนตรีอว.เนี่ยเคยพูดแม้กระทั่งว่า เป็นศิษย์เก่าจุฬานะแต่ไม่ต้องมากังวลว่าจะไปเข้าข้างจุฬา
อืม
แล้วได้ให้มีการพูดคุยกับตัวแทนของฝั่งของอุเทนถวายด้วย
ค่ะ
การย้ายออกไปมันติดขัดตรงไหนมีงบประมาณมีการไปทำที่ใหม่ให้มันดีแล้วก็มีงบพัฒนาต่างๆนานาก็มีการเตรียมการแล้วทั้งหมด
ใช่ค่ะ
นะ ต้องรอดูว่าปัญหานี้จะจบอย่างไรนะ
อืม
อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวเย็นนี้ฮะ เมื่อวันนี้ในกรุงเทพมหานครนะ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ